สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่เฟิร์น ร้อยแปด Life นะ มาตามคำเรียกร้องเลยคือหลายๆคนชอบถามพี่ว่า
ครับ
พี่เฟิร์นคะอยากรู้จักกับน้องชายพี่คือ กี้ อันนี้มากขึ้น วันนี้ก็เลยพากี้มาออกทีวีซะเลยอ่ะกี้แนะนำตัวหน่อยชื่ออะไร
ครับ ผมชื่อลัคกี้ครับผม
อ๋อ แล้วกี้อายุกี่ขวบแล้วเนี่ย
ตอนนี้ก็ 6 ขวบแล้ว
อ๋อ อายนิดนึงไม่ค่อยสบตากล้องนะ แล้วนี่
อยากเล่นแล้ว
ผลการเรียนเป็นยังไงดีไหมสอบได้ที่เท่าไหร่
ในที่สามแน่
อ๋อ ได้ที่สาม
อืมสามสิบห้านะ
เท่าไหร่นะ สามสิบห้า เพราะอะไรจริงๆ
เรียนเก่งครับ
จริงๆทำไม อ๋อ เรียนเก่ง
ครับ
แต่ทำไม อ๋อ ไม่ชอบอินดี้ ไม่ชอบเลขตัวเดียวไง ชอบเลขสองตัว มันดูมีคุณค่า
ไม่ใช่
มีจำนวนอย่างนี้อ๋อ
กี้ถนัดเรื่องเล่นมากกว่า
และไหนปกติวันเสาร์อาทิตย์กี้ชอบดูรายการอะไร
กี้ไม่ชอบดูทีวีอะ ชอบเดินเล่น
อ๋อ ชอบออกกำลังกาย ไม่ชอบดูทีวีเท่าไหร่ ชอบเดินไปเดินมา
ใช่ ถูกต้องแล้ว
แล้ววันนี้กี้มีอะไรจะฝากแฟนคลับอะไรพี่ไหม ไหนพูดกับกล้องสิ
ก็บอกว่ากี้จะเลิกดูกางเกงในผู้หญิงแล้ว
อืม โอเค วันนี้ใครที่ชอบกี้นะ
ช้างกิน
ก็อย่าลืมเขียนมาข้างล่างว่าอยากให้พี่คุยอะไรกับกี้มีอะไรอยากถามกี้บ้าง
อืม อยากเล่นอย่างอื่นแล้วอ่ะ
พี่จะให้กี้มาตอบข้างล่างนี้เลย วันนี้ไปก่อนอย่าลืมติดตาม
อืม
Facebook Fanpage ข้างล่างนี้
ครับ
Instagram ไอ จี นะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด
ครับ
Subscribe ช่อง ร้อยแปด Life แล้วก็ร้อยแปด
กดไลค์ให้พี่เฟิร์นด้วย
Life Spicy ด้วยนะ มีสองช่องนะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย
ครับ บ๊ายบายบ๊ายบายครับ
อ่ะ บ๊ายบาย
บุ๊บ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  บ๊ายบายนะ